สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะครับผมมีแอปพลิเคชันหาเงินใหม่ล่าสุดนะครับด้วยวิธีการเล่นเกมได้เงินนะครับทำฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับถอนเข้าสู่บัญชีของ True Money Wallet นะครับสามารถที่จะเล่นได้ในส่วนของฝั่ง Android นะครับวันนี้นะครับผมก็จะทำการสอนวิธีการติดตั้งนะวิธีการสมัครสมาชิก วิธีการสร้างรายได้แล้วก็ช่องทางการถอนเงินนะครับ ก็นับถ้าใครอยากรู้วิธีการหาเงินเข้าสู่บัญชีของ True Money Wallet ด้วยการเล่นเกมได้เงินจริงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับ มีชื่อว่าแอป Earn Money Play and Cash นะครับ ก็แอปพลิเคชันนี้มาจากค่ายของ Baron Game Studio นะครับ ซึ่งนะครับในส่วนของแอปนี้เราไม่ต้อง ลงทุนนะครับ แล้วก็ยังไม่ต้องโหลดแอปนะครับ ให้เราดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบก่อนนะ ให้เราดูวิดีโอนี้ให้จบก่อนนะครับว่ามีวิธีการทำเงินอย่างไร มีวิธีการสร้างรายได้อย่างไรจากแอปพลิเคชันนี้นะครับ แล้วเราค่อยมาตัดสินใจนะว่าเราจะหาเงินจากแอปนี้หรือเปล่านะครับผมนะ ใช้เวลาประมาณไม่ถึง 20 นาทีนะประมาณ 10-15 นาทีนะครับเดี๋ยวผมก็ จะรีวิวนะประมาณนี้แหละเนาะช่วงเวลาถ้าว่าผมรีวิวแอปหาเงินใหม่ก็ใช้เวลาประมาณนี้แหละทุกคนนะคุณดูก่อนนะ ถ้าหากว่ามันเหมาะคุณก็เล่นไปถ้าหากว่ามันไม่เหมาะคุณไม่ต้องเล่นจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปนะครับโอเคทุกคนนะเดี๋ยวเราทำการติดตั้งแอปนี้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาดูข้อมูลนิดหนึ่งนะแอปพลิเคชันนี้นะครับมียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 10K นะครับหรือประมาณ 10,000 ดาวน์โหลดนะครับมันเด้งมาที่หน้าของสแกนก็คือกำลังตรวจสอบความปลอดภัยของแอปพลิเคชันนะปรากฏว่าปลอดภัยดีนะครับ ในส่วนของรีวิวละได้อยู่ที่ 4.4 ดาวนะครับเต็มอยู่ที่ 5 ดาวเนาะมีคนรีวิวอยู่ที่ 46 รีวิวด้วยกันนะครับก็ถือว่า เป็นแอปใหม่นะเป็นแอปใหม่จริงๆนะครับ จากคุณนะขออนุญาตคุณเฉลิมชัยสุขโขบอกว่าเอาไป4ดาวก่อนครับเพิ่งโหลดมาเล่นก่อนถ้าถอนเงินได้จริงจะกลับมาเพิ่มดาวที่เหลือให้ครับ อันนี้ก็ให้ 1 ดาวก่อนนะเพราะว่าถ้าถอนได้จริงเขาจะเพิ่มให้ 5 ดาวเนาะอันนี้ก็บอกว่าคุณปฏิพานบอกว่าถอนได้แล้วจะมาอัปเดตนะครับก็ บางคนส่วนใหญ่คือจะเป็นคนที่เพิ่งเล่นมาใหม่นะครับก็เหมือนผมแหละตอนนี้เราก็เพิ่งจะเล่นมาใหม่เนาะกดเปิดแอปนี้เลยนะครับ และนี่คือหน้าตาของเขาเนาะให้เรากดคำว่าใช่นะครับตรงนี้เนาะกดว่าใช่ก่อนนะ มันเหมือนกับเกมหนึ่งทุกคนนะเกมที่ ผมเพิ่งรีวิวไปเนาะแต่ว่าถ้าหากเป็นแบบนี้จริงถ้ามันมาจากค่ายเดียวกันก็คือว่ามันสามารถถอนเงินได้จริงนะครับในส่วนของเกมนี้เนาะถอนขั้นต่ำประมาณ35 บาทเหมือนกันนะครับ แล้วก็หน้าตานะครับในการเล่นก็คือเหมือนกันเลยทุกคนนะ ซึ่งนับครั้งที่แล้วผมถอนไปประมาณ200กว่าบาทถ้าจะไม่ผิดนะแล้วก็ได้รับเงินจริงนะ โอเคนะอันนี้เราก็กดนะกดตรงนี้ก่อนมันเหมือนเป๊ะเลยทุกคนนะ เราต้องทำการล็อกอินก่อนนะครับล็อกอินด้วย Gmail นะครับผมคิดว่านะถอนเงินได้จริงนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับก็ให้เรากดคำว่าลงชื่อเข้าใช้ด้วย Gmail กดตรงนี้เลยนะครับ เมื่อเรานะครับลงชื่อแล้วมันก็จะเชื่อมโยงกับบัญชีของ Gmail ของเรา ให้เรากดตรงนี้เลยนะครับ ผมนะโอ้โหเกมนี้ ไม่ต้องอะไรมากทุกคนนะทำเงินได้จริงนะครับ โอเคทุกคนนะครับ เมื่อเราสมัครมาแล้วนับได้รับเงินทันทีอยู่ที่ 10 บาททุกคนนะหรือประมาณ 3,000 คะแนนนะครับก็เราก็กดเริ่มใช้นะครับทีนี้นะครับนี่ทุกคนนะเรานะครับจะมีเงินอยู่ที่ 10 บาททุกคนนะก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 35 บาทนะถ้าว่าเป็นของเก่าเนาะกดตรงนี้ไปนะครับก็เราต้องเพิ่มช่องทางการถอนเงินคือตรงนี้เนาะเพิ่มในส่วนของ บัตร True Money Wallet ของเรานะเหมือนเป๊ะเลยทุกคนนะเดี๋ยวผมค่อยมาเพิ่มตอนที่ผมจะทำการถอนเงินเนาะตอนนั้นผมก็จะทำการ แนะนำนะทำคลิปอีกทีหนึ่งเนาะอันนี้ทุกคนนะอยากให้เรามาโฟกัสตรงนี้นะครับ ถ้าใครเป็นผู้ใช้งานใหม่นะครับ ก็อยากให้มาโฟกัสตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้คือจะเป็นในส่วนของ VIP ทุกคนตรงนี้นะครับ เรามาเปิดในส่วนของระดับกันนะครับ ตรงนี้คือระดับ VIP นะก็คือเราอยู่ใน VIP ที่สูงอยู่นะครับ ถ้าหากว่าเรามีระดับที่สูงขึ้นนะก็คือเช่น VIP 1 นะรายได้ของเราจะเพิ่มขึ้นทุกคนตรงนี้นะครับรางวัลจากภารกิจก็คือจะเพิ่มเป็น 1%นะครับ แล้วก็กิจกรรมผลตอบแทนสูงนะครับ แล้วก็โบนัส level up นะงานพลังงานสูงนะ อันนี้คือจะเป็นในส่วนของรายได้นะครับผมถ้าเรามีในส่วนของ VIP ที่สูงๆนะครับ สูงสุดก็คือ VIP ที่ 4 นะครับ VIP ที่ 4 ก็คือรางวัลจากภารกิจอยู่ที่ 10%นะ กิจกรรมผลตอบแทนด้วยนะครับ โอ้แล้วก็ยังมีเหรียญให้ประมาณ 300,000 เหรียญนะครับคลิกที่นี่เนาะเราก็กดเข้าไป แล้วก็เขาจะให้เวลาที่เราจะทำการ up level ของเรานะเป็นระดับต่างๆ ตรงนี้นะก็คือเวลานับถอยหลังนะครับ ก็ VIP ที่ 4 นะครับที่ผมกดอยู่ตรงนี้คือพอเวลาเรากดปั๊บมันจะไปเชื่อมโยงที่หน้าเกมเพราะว่าเรานั้นต้องไปเล่นเกมนั่นเองทุกคนนะโอเคนะเดี๋ยวผมจะทำการ สอนในส่วนอื่นๆกันก่อนนะก็คือวิธีการที่เรานั้นจะไปเล่นเกมหาเหรียญนะครับ ก็มาที่หน้าหลักกันนะครับ หน้าหลักก็จะมีในส่วนของการเช็คอินนะครับมาดูการเช็คอินนะครับ การเช็คอินนี่ทุกคนนะกดเข้าไปปั๊บเลย แล้วก็ให้เรากดคำว่ารับโบนัสรายวันด้วยการรับชมวิดีโอนะครับ เราจะได้รับอยู่ที่ 50 แต้มตรงนี้นะครับ ให้เรากดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็นับเราก็จะได้รับ 50 แต้มหลังจากที่เราได้รับชมวิดีโอแล้วนะครับพวกนี้เราก็มาเช็คอินต่อนะครับ จะได้รับอีกประมาณ 100 แต้มนะครับ ต่อมาก็คือนะครับอันนี้ก็แต้มของเราก็ขยับแล้วนะครับ ต่อมาก็คือเป็นการ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วก็เล่นเกมนะครับ ก็จะมีเกมต่างๆนะครับ อย่างเช่นกด OK Spin ไปนะครับ อันนี้คือภารกิจของการรับชมวิดีโอนะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ อันนี้คือคะแนนประมาณ 1,000 คะแนน กด go to แล้วก็เขาจะให้เรานะครับทำการรับชมวิดีโอ แล้วก็เช็คอินนะครับอาจจะได้รับอยู่ที่ประมาณ 1,000 เหรียญนะครับเมื่อกี้เนาะแล้วก็นะครับเราสามารถที่จะไปดูในส่วนของช่องทางอื่นต่ออย่างเช่น Add Joy นะครับ Add Joy ก็คือจะให้เราไปโหลดเกมนะครับ ซึ่งเกมเราก็ต้องกด Accept แบบนี้ก่อนให้คุณทำตามผมก่อนนะ ถ้าคุณไม่ทำตามในขั้นตอนนี้คุณจะไม่สามารถที่จะหารายได้ ผ่านช่องทางของการเล่นเกมนะครับ ให้เรากดตรงนี้ไปนะครับ หลังจากที่มันนับเวลาไปจนถึง 1 นะครับ ตรงนี้เนาะก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ จนจบแล้วก็กดตรงนี้ไปแล้วก็กดว่าตกลงไปนะครับทีนี้เราก็ได้ทำการอนุญาตให้สิทธิ์เนาะแก่ทางแอปแล้วก็คือทำไมเราต้องให้สิทธิ์กับเขาเพราะว่าถ้าเราไม่ให้สิทธิ์นะถ้าเราไปดาวน์โหลดแอปนี้เสร็จนะเรากด Play Now ไปแล้วก็ไปดาวน์โหลดใช่ไหมเดี๋ยวผมนี่ดูคนนะไปดาวน์โหลดใช่ไหมติดตั้งเรียบร้อยแล้วใช่ไหมถ้าเราไม่ให้สิทธิ์นะระบบก็จะไม่รู้ว่าเราเล่นไปกี่นาทีแล้วนะเพราะว่าทางแอปเขากำหนดไว้ว่า ถ้าเราเล่นเกมนี้ไป1นาทีเขาจะแจกให้ 66 coin เนาะและก็ coin ทั้งหมดที่เขาจะให้เรามาจากการเล่นเกมนี้อยู่ที่ประมาณ 4,196 coin ด้วยกันตรงนี้นะครับ ฉะนั้นก็เราต้องไปให้สิทธิ์แก่เขาด้วยนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาก็คือเป็น OK Spin underscore HD นะครับ ตรงนี้นะ แต่ว่าอันนี้คือยังไม่เปิดนะ ส่วนแท็บ Joy ล่ะ แท็บ Joy คือเป็นการโหลดแอปพลิเคชันต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันนี้แอปพลิเคชันนี้แอปพลิเคชันนี้นะผมนะมันมีมากมายเลยทีเดียวเนาะเราก็ลองไปโหลด แล้วก็ลองไปทำตามภารกิจของเขาได้เลยนะครับ ตรงนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของแท็บ Serve นะแท็บ Research ก็ยังไม่เปิดใช้งานนะครับ อันนี้คือในส่วนของ Prime แล้วก็โบนัสนะครับ อันนี้คือในส่วนของคะแนนที่ได้เยอะนะครับ โบนัสก็มีเหมือนกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ Add Task นะครับ อันนี้คือ Add Task เนาะก็จะเป็นงานต่างๆนะเช่นงานรางวัลมากมายกดเข้าไปนะครับ ภารกิจของเขาให้เราทำอะไรนะเราก็ดูเนาะดูวิดีโอแล้วก็รับ 16 คะแนนแล้วโหลดแอป แล้วก็รับ 133 คะแนน เปิดแอปที่วิดีโอดาวเปิดแอปที่ดาวน์โหลดในวันที่ 2 นะครับก็คือเล่นต่อไปวันที่ 2 นะ และรับไปนะครับ 5 คะแนนเนาะอันนี้คือภารกิจของเขานะครับก็ ข้างล่างนี้ก็ไม่มีเนาะส่วน all คือทั้งหมดนะ ทั้งหมดของงานนี้นะครับ เรามาดูภาพรวมงานทั้งหมดนะครับ มันจะมีงานอะไรบ้างทุกคนนะ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นงานดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทั้งหลายแหลกทุกคนนะ เราก็ถ้าเรานะมีพื้นที่โทรศัพท์ที่ว่างอยู่เยอะนะ เราก็มาดาวน์โหลดได้เลยนะครับตรงนี้เนาะ ส่วนกิจกรรมล่ะ กิจกรรมก็จะมีกิจกรรมของการทายบอลมีหรือเปล่าของแอปนี้เนาะ ไม่มีรู้สึกนะ แต่ว่าของแอปเก่านั้นมีทุกคนนะทายบอลว่า อันนี้หรือเปล่าอ่ะ อันนี้คือเป็นกิจกรรมแบบทดสอบทุกคนนะนี่ทุกคนเป็นการทายบอลเนาะ ก็คือว่าถ้าใครทายว่าอันไหนชนะก็จะได้รับในส่วนของเหรียญเข้ามานะครับ อันนี้เนาะ อันนี้ก็คือเป็นของฉันคือการโปรโมทแอป ถ้าใครมีความสามารถที่จะโปรโมทแอปก็กดตรงนี้ไปเลยนะครับ เชิญชวนเนาะ แล้วก็กดแบ่งปันไปนะครับ แล้วก็ไปแนะนำให้กับเพื่อนๆของเราได้เลยนะครับผมนะ อันนี้ล่ะโปรโมทกลไก อันนี้คือเป็นการโปรโมทกลไกนะก็คือว่าเป็นการอัปเกรดนะครับ VIP ของเราตรงนี้นะครับผมนะ โอเคทุกคนนะครับแล้วก็ประมาณนี้ในส่วนของแอปนี้เนาะถ้าเราจะถอนเงินก็มาที่เมนูนี้นะครับกระเป๋าสตางค์แล้วก็กดที่คำว่า เพิ่มการถอนเงินนะแล้วก็เลือก True Money Wallet แล้วก็ใส่นะครับในส่วนของเบอร์ True Money Wallet แล้วก็เบอร์ True Money Wallet อีกครั้งหนึ่งและใส่ชื่อนามสกุลที่เป็นชื่อเดียวกันกับบัญชีของ True Money Wallet และใส่อีเมลที่เราสมัครไว้กับแอปนี้ แล้วก็กดคำว่ารับนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ถอนเงินได้เลยนะครับ เงินจะเข้ามา รู้สึกว่าเงินเข้ามาทันทีนะที่ผมถอนครั้งที่แล้วนะครับ จากแอปเก่าเนาะแต่แอปนี้ก็ไม่เคยถอนนะ เดี๋ยวยังไงก็ถ้าหากว่ามีคะแนนถึงนะผมก็จะทำการถอนเงินให้ดูเช่นกันนะครับ ก็วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันเนาะเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับเออทุกคนนะนี่เขาเขียนว่า scratch ทุกคนนะลองกดตรงนี้ลองกดไปนะครับ ลองกดไปอ๋อเป็นกิจกรรมของการหมุน spin ทุกคนผมนึกว่าเป็นการ scratch นะครับโอเค แล้วก็ไม่ต้องกดนะตรงนี้นะ กดกากบาทปิดไปเลยทุกคนนะ แล้วก็กด give up ตรงนี้นะครับแล้วก็ออกไปเลยนะครับทุกคน โอเค แค่นี้เองนะครับ ที่เหลือก็ไปหาเงินเป็นหาเงินด้วยการอะไรเอ่ยนะ ด้วยการโหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็เช็คอินได้เลยนะครับ อันนี้คือรางวัลจากการเชิญเนาะ ได้ 5%ด้วยตรงนี้นะครับแต่ผมยังไม่เคยเชิญเนาะ โอเคนะวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วิดีโอหน้าก็คือวิดีโอของการถอนเงินของแอปนี้นะครับสำหรับของแอปนี้เนาะ โอเค bye bye สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอนี้จนจบเนาะ ถ้าใครตัดสินใจได้แล้วว่าสนใจแอปนี้นะครับ ดูแล้วมันไม่ยากก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้เลย ลิงก์การดาวน์โหลดผมจะแปะไว้ที่รายละเอียดคลิป แล้วก็ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่วิดีโอหน้าอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ